สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับวันนี้มาชมเหรียญพระธรรมปัญญาบดีนะครับวัดคูหาสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงนะฮะรุ่นหิรัญยบัฏนะครับออกในปี 2542 นะฮะเป็นปีเดียวกับที่ท่านอาจารย์เพียรท่านมรณภาพพอดีนะครับท่านเกิดเมื่อวันที่อาทิตย์นะครับที่ 3 มิถุนายน 2449 นะครับ และก็มรณภาพเมื่อ 2 กรกฎาคม 2542 นะครับสิริอายุได้ก็ 94 ปี 74 พรรษานะครับท่านเป็นเปรียญธรรม 7 ประโยคนะฮะเป็นราชาคณะชั้นหิรัญยบัฏนะครับ คือพระธรรมปัญญาบดีเพียร อุตตโมนะครับ ผมเห็นรูปนี้ทีไรเนี่ยผมก็ชอบทุกครั้งนะครับเพราะว่าเป็นภาพที่ท่านกำลังกวาดลานวัดอยู่นะครับ มันเหมือนปริศนาธรรมนะฮะให้เรากวาดกิเลสออกจากจิตใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับทีนี้รูปแบบเหรียญก็แกะมาจากภาพนี้นะครับ อันนี้ก็คือเหรียญที่เป็นหน้าของท่านนะครับ แต่วันนี้จะไม่ได้พูดถึงนะเนี่ยนะครับก็แกะมานะ เหรียญก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะ เนี่ยนะครับ วันนี้เราจะมาดูที่เหรียญหิรัญยบัฏนะครับซึ่งเมื่อก่อนที่ผมเก็บเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ จะเป็นเหรียญทองแดงรมดำแบบนี้นะครับเพื่อน เนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะ ก็จะเขียนว่าพระธรรมปัญญาบดีนะครับ เนี่ยนะฮะ ก็ จะเขียนว่า วัดคูหาสวรรค์นะฮะรุ่นหิรัญยบัฏนะครับอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุงแล้วก็ 2542 เนี่ยนะครับปีเดียวกับที่ท่านมรณภาพพอดีนะ ความหนาของเหรียญเท่าที่สังเกตเนี่ยก็จะ บางทีก็จะหนากว่ากันนิดนึงนะเนี่ยนะครับ เห็นไหม เนี่ยนะครับ ทีเนี้ยพอไปเจอเหรียญที่เป็นกระไหลเงินกับกระไหลทองนะครับ ก็เลยตอนแรกก็ตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะถ้าเกิดเขาเอาเหรียญ ธรรมดาไปทำกระไหลเนี่ยมันจะแยกยังไงนะครับ ก็ปรากฏว่านะครับสิ่งที่ผมเจอ นะครับก็คือน้ำหนักของเหรียญกระไหลเนี่ยจะมีความหนักกว่านิดนึงนะครับ พอมาสังเกตนะครับก็เห็นชัดนะครับว่า เหรียญกระไหลเนี่ยเขามีความหนากว่าเหรียญรมดำธรรมดาอยู่พอสมควรเลยนะครับ เนี่ยนะครับเพื่อน เห็นไหมฮะ อันนี้คือกระไหลทองกระไหลเงินนะครับอันนี้คือเหรียญรมดำธรรมดาเห็นไหมฮะ เนี่ยนะครับแค่ซูมก็เห็นแล้วเห็นไหมครับ ต่างกันเยอะนะครับเห็นไหมฮะ หลายหลายหลายเลยนะฮะหลายเปอร์เซ็นต์เลยนะเห็นไหมโอเค นะครับเบื้องต้นเนี่ยอาจจะแยกเหรียญกระไหล กับเหรียญรมดำได้เลยเห็นไหมฮะ ถ้าเอาเหรียญบางๆนี่ไปทำอาจจะไม่ใช่นะเพราะว่า กระไหลเงินกระไหลทองเท่าที่ผมมีตอนนี้นะก็คือหนาหนาเลยนะฮะแล้วก็หนักมือกว่าตึงมือกว่านะ โอเคครับเดี๋ยวไปส่องเหรียญเลยละกันนะเริ่มจากกระไหลทองก่อนนะครับเพื่อน ซูมดูก่อนนะ เนี่ยนะครับ จะมืดหน่อยนะกระไหลเขาจะสะท้อนแสงถ่ายยากอย่างเงี้ยนะ เนี่ยนะพระธรรมปัญญาบดีนะครับ ก็รูปท่านกวาดลานวัดเหมือนรูปนี้เลยนะ เนี่ยนะครับ เห็นไหมถอดแบบกันมาเลยนะ ด้านหลังก็จะเขียนว่าวัดคูหาสวรรค์ หิรัญยบัฏ พัทลุง2542เนี่ยนะครับ ก็อยู่ในช่วงที่ท่านกำลังจะมรณภาพพอดีนะ โอเคเดี๋ยวลงกล้องในเหรียญกระไหลเงินก่อนก็แล้วกันนะครับเพื่อนกระไหลเงินเนี่ยก็อารมณ์เหมือนเหรียญเงินนะครับพอโดน ออกซิเดชันมากๆเขาก็จะออกเป็นค้ำๆดำๆม่วงๆแบบนี้นะครับ นี่นะ เห็นไหมฮะแต่ก็ยังเป็นลุ้งๆอยู่นะ เขาทำให้รู้ว่าเป็นกระไหลเวลาถ่ายภาพออกมาอาจจะดำๆเลยนะถ่ายยากนะครับ เนี่ยนะ เนี่ยนะครับก็คือ พระธรรมปัญญา บดีนะครับ ด้านหลังก็จะบอกวัดนะ วัดคูหาสวรรค์นะครับ รุ่นนะฮะ หิรัญยบัฏนะฮะก็เหมือนบันทึกชื่อไว้ในแผ่นทองอะไรอย่างเงี้ยนะครับหิรัญบัฏนะก็แผ่นทองนะ เนี่ยนะครับจังหวัดพัทลุง เนี่ยนะครับปีเดียวกับที่ท่านมรณภาพเลย2542นะครับพอดีกันเลยนะ เดี๋ยวมาดูเหรียญ กระไหลทองนะครับ นี่กระไหลทองนะครับเพื่อน คมชัดดีนะ กระไหลก็ไม่ได้หนาจนเกินไปนะ มีความแบบ เป็นธรรมชาติอยู่นะ เพราะว่าผ่านมาก็42มาถึง67ก็25ปีพอดีนะครับเพื่อนนะ ก็ต้องมีออกซิเดชันมีอะไรไปบ้างนะคงไม่แต่แวววาวจนแบบ ผิดธรรมชาตินะครับ นี่นะ โอเค ถ่ายยากนะครับเนื้อกระไหลเนี่ย นะครับเดี๋ยวดูขอบเหรียญอีกสักนิดนึงนะ นี่นะครับ ส่องขอบเหรียญสักนิดนึงนะครับ ก่อนจบนะ นี่นะ ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะ จะมีความหนากว่าเหรียญทองแดงรมดำนะ นี่นะครับ มีตัดฉีกๆนะ เนี่ยนะครับ โอเคเดี๋ยวเทียบกับทองแดงแล้วก็จบคลิปเลยละกันนะครับเพื่อน นี่ เห็นไหมฮะความหนา ต่างกันเลยนะ เห็นไหมครับ เกือบครึ่งอะนะ ถ้าเจอก็หาหนาๆไว้นะเพื่อนนะถ้าเป็นกระไหลนะ ครับ โอเค เนี่ยนะครับชัดเลยเห็นไหมฮะ ดูนะเกือบครึ่งนึงเลยนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อน วันนี้ก็ลากันไปด้วยเหรียญ ปี 42 ของพระธรรมปัญญาบดีนะฮะหลวงพ่อเพียร อุตฺตโม ชุดนี้นะครับที่เก็บมานานมากถ้าเจอก็เก็บเรื่อยๆนะครับเพราะชอบภาพที่ท่านกำลังกวาดลานวัดนะ ถึงจะเป็นพระราชาคณะก็ยังกวาดลานวัดอยู่เลยนะครับ เนี่ยนะครับคือสิ่งที่ผมชอบมากๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ